สวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยวันนี้เราจะไปเล่นเกมค็อกเทลกันเนาะเออวันนี้ก็มีงบอยู่ที่ ห้าพัน นะจ๊ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้งบ ห้าพัน จะปังมากน้อยแค่ไหน อือหือ อือหือ ไปครับ วันนี้ผมก็เล่นอยู่ที่ฟูลแปดแปดนะครับผม ไปจ้ามีมาต่อรู้เรื่องดอกนี้ อือหือ ไปครับไหลไปยาวๆนะพี่ๆนะ อือหือมาจ้ะ ไปจ้ะ ดอกนี้ก็สวย อือหือ ไปจ้า ไปครับ สายกันต่อนะ ไปจ้ะ ดอกนี้จบสวยจบสวยอ้ามาว่ะรู้เรื่องว่ะ อือหือ ไปจ้าเกือบสวยนะพี่เกือบสวยเออมาแล้ว โอเคต้องมีเพิ่มต้องมีเพิ่ม อือหือ โอ้โหมาครับรู้เรื่องแล้วดอกนี้นะ อือหือ ไปจ้ะสายกันต่อ อือหือมาอีก ดอกนี้จัดไป ไปจ้ะโอ้โหคิวมาดอกนี้รู้เรื่องนะพี่พี่นะ อือช่วงนี้ภาคไม่มันก็ขออภัยไปนะที่นี้ด้วยนะ อ๋อเป็นมาสองสามวันติดแล้ว รีบปวดปวดหัวนิดหน่อยนะพี่พี่นะ อือหือมาครับ โอ้โห ไปจ้า อือหือเงียบกริบ โอเคเบ็ดละสี่ร้อยเลยเนี่ย อือหือ โอ้ย โอ้ยสามร้อยสุดท้าย อือหือ มามา อือหือ ไปจ้าเอาให้สุด อือหือ เอารู้เรื่องนะพี่ๆนะดอกนี้นะ โอ้โหแตกมาหมื่น เดี๋ยวเคเมื่อกี้จะเกือบหมดนะพี่ๆเอาเป็นว่าวันนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะยังไงก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณพี่ๆที่รับชมกันด้วยสวัสดีครับ